เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านคำไฮหัวทุ่งประชาบำรุง ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นายประจวบ รักแพทย์ นายอำเภอเมืองขอนแก่น เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลสี่เส้า โกหนูคัพ ครั้งที่หนึ่ง ประกอบไปด้วยทีมช้างขอนแก่น ทีมคนโกหนู ทีมอบจ.เขตหกยูไนเต็ด และทีมเทศบาลนครขอนแก่นเพื่อหาเงินรายได้สมทบทุนซื้อเครื่องกรองน้ำให้เด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านคำไฮหัวทุ่งประชาบำรุง โดยมีนายนิวัฒน์น้อยผาง รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายปานทองสาคูพันธ์ อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายสันติเหล่าบุญเสงี่ยม อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติร่วมเปิดการแข่งขัน
กิจกรรมที่ไปที่มาของการจัดการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าการกุศลโกนครับหนูครั้งที่หนึ่งในวันนี้ใช่ไหมครับ มาจากกรณีที่โรงเรียนวัดขมายหัวทุ่งประชาบำรุงเรานี้นะครับ โรงเรียนเนี้ยเมื่อก่อนเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนปีสองห้าสองเก้า สองห้าห้าเก้านะครับมีนักเรียนอยู่แค่หกสิบห้าคนเขาจะยุบละ หลังจากนั้นมาก็กำนันก็ดีผู้ใหญ่บ้านก็ดีหลายๆภาคส่วนทั้งวัดทั้งบ้านทั้งโรงเรียนร่วมแรงร่วมใจกัน พัฒนาโรงเรียนกลับให้เป็นโรงเรียนที่ ผู้ปกครองให้ความเชื่อมั่น สุดท้ายปัจจุบันมีนักเรียนอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนในหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนปรากฏว่าเราขาดแคลนเรื่องน้ำดื่มสะอาด เพราะฉะนั้น ก็เลยหารือทางโรงเรียนก็เลยหารือกับท่านสทสยมพรมนูปถัมภ์หรือสทยศจากสทนครขอนแก่นเขตสี่ ว่าเราจะหาเงินมาช่วย support ในเรื่องน้ำดื่มของเด็กๆได้ยังไงนะครับ ท่านก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็จัดบอลการกุศลเกิดเป็นบอลสี่เส้า นะครับเป็นบอลการกุศลสี่เส้า โกลครับหนูใช่ไหมครับ
ครับ
ขึ้นในวันนี้ทั้งหมดสี่ทีมนะครับวันนี้มีทีมคนโกหนูมีทีม อบจเขตหกยูไนเต็ดมีทีมช้างขอนแก่นแล้วก็มีทีม ชมรมกีฬาเทศบาลนครขอนแก่นมาร่วมเตะในวันนี้ทุกทีมต้องจ่ายเงินค่าเตะนะครับทีมละ สี่พัน บาท
คือสำหรับวันนี้เนี่ยคือไม่กล้าพูดนะครับว่าตัวเองสนับสนุนอะไร แต่ต้องขอขอบคุณดีกว่าครับ ขอบคุณ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ทั้ง ฝ่ายปกครอง ฝ่ายท้องถิ่น ภาคประชาสังคม ภาคเอกชนนะครับ เมื่อทุกท่านทราบ ว่าที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะ โรงเรียนคำไฮหัวทุ่งประชาบำรุง ประชาบำรุงครับ ถ้าลูกหลานเราเราไม่ช่วยกันดูแล ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาดูแลนะครับ วันนี้ สังเกตว่าฟ้าฝนนะครับเป็นใจครับ ตกมาทำให้พวกเราเนี่ยนักกีฬาทั้งหมดสี่ทีม ชื่นใจครับ นอกจากว่าจะได้ทำบุญแล้วร่างกายแข็งแรง นะครับ